จากการลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศวันเปิดภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ผู้สื่อข่าวททบห้าช่วงเช้าวันนี้ก็เลยลงพื้นที่ไปเริ่มกันที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยค่ะ ช่วงที่นักเรียนทยอยเดินทางเข้าโรงเรียน พบว่ามีนักเรียนบางกลุ่มเพียงเล็กน้อยที่สวมใส่ชุดไพรเวทมาตามที่นัดหมาย เป็นกลุ่มนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายค่ะ ชุดที่สวมใส่มีความสุภาพเรียบร้อย ไม่เป็นจุดล่อแหลมนะคะ ก็มีไม่กี่คนที่แต่งด้วยชุดตุ๊กตาแฟนซี ซึ่งกลุ่มดังกล่าวระบุว่าทดลองสวมใส่ชุดไพรเวทดูเหมือนกับการทดลองวิทยาศาสตร์ ถ้าไม่ลองก็ไม่รู้ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้หรือไม่ การใส่ชุดนักเรียนก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด ยังมีความเหลื่อมล้ำทางฐานะได้ซึ่งเรื่องนี้ผู้อำนวยการโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยนะคะ ก็ได้มาคอยต้อนรับนักเรียนด้วยตัวเองเลย เปิดเผยว่าไม่ได้มีการปิดกั้นความคิดการแสดงออกของนักเรียน สามารถเข้าเรียนได้ค่ะ แต่ทั้งนี้ต้องมีการทำความเข้าใจกับนักเรียนถึงความถูกต้องการอยู่ภายใต้ระเบียบ ซึ่งมีระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยเครื่องแบบนักเรียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเป็นระเบียบที่โรงเรียนจะยึดปฏิบัติตามนะคะ ขณะที่น้องๆนักเรียนส่วนใหญ่ที่ใส่ชุดนักเรียนบอกว่าเลือกใส่ชุดนักเรียนตามปกติ เนื่องจากทำตามกฎระเบียบของโรงเรียนไม่ให้เกิดความแตกต่าง แล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากกับการเลือกชุดใส่มาโรงเรียน อีกทั้งบางคนทำตามคำแนะนำของผู้ปกครองค่ะ ที่แนะนำว่าไม่ให้ใส่ชุดไพรเวทมานะคะ จากสามเสนไปต่อกันที่เตรียมอุดมศึกษาค่ะ พบว่าเด็กนักเรียนทยอยเดินทางเข้าโรงเรียน มีเด็กนักเรียนจำนวนมากนะคะ ที่แต่งชุดไพรเวทมาโรงเรียน ซึ่งน้องๆนักเรียนเหล่านี้ก็บอกว่าต้องการสิทธิเสรีภาพในการเลือกชุดแต่งกายเองไปสอบถามนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกรายหนึ่งนะคะ น้องบอกว่าไม่ชอบการบังคับการใส่ชุดนักเรียน เนื่องจากว่าตัวเองมีสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญในการเลือกแต่งกาย เชื่อว่าการเปิดพื้นที่ได้ประโยชน์ทุกคน เนื่องจากเป็นพื้นที่ทดลอง สุดท้ายแล้วจะเกิดอะไรขึ้นหากใส่หรือไม่ใส่ชุดไพรเวท โรงเรียนเป็นสถานที่ราชการเราเคารพสถานที่ ถ้าสถานที่เคารพเราการแต่งกายที่เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการแต่งชุดนักเรียนหรือไม่แต่งขณะที่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกแต่งกายด้วยชุดนักเรียนถูกต้องตามระเบียบ บอกว่าการแต่งด้วยชุดไพรเวทเป็นสิทธิส่วนตัวของแต่ละบุคคลที่จะเลือกเครื่องแต่งกาย แต่โดยส่วนตัวนั้นต้องการแต่งด้วยชุดนักเรียน เพราะปีนี้ศึกษาอยู่ม หก แล้ว ถือว่าเป็นการใส่ชุดนักเรียนปีสุดท้ายนะคะ น้องก็เลยใส่เป็นที่ระลึกเลย ทั้งนี้โรงเรียนยังไม่มีการติดประกาศห้ามนักเรียนแต่อย่างใด ยังคงให้เด็กนักเรียนที่แต่งกายด้วยชุดไพรเวทสามารถเข้าเรียนได้ตามปกติค่ะ แต่จะมีการเรียกพูดคุยทำความเข้าใจถึงกฎระเบียบที่ถูกต้องอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เหตุผลที่เด็กๆแต่งไปรเวทมาก็เพื่อที่จะตั้งคำถามว่าชุดนักเรียนสำคัญจริงหรือไม่แล้วก็เป็นการทดลองแต่ว่าอย่างไรก็ตามในส่วนของโรงเรียนในต่างจังหวัดนะคะอย่างเช่นที่โรงเรียนอุทัยวิทยาคมและโรงเรียนหนองฉางวิทยาคมจังหวัดอุทัยธานีสองโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ของจังหวัดค่ะเป็นโรงเรียนที่มีเด็กนักเรียนทั้งมัธยมต้นและมัธยมปลายเรียนมากที่สุดแห่งละเกือบ สามพัน คนเช้าวันแรกของการเปิดเรียนวันนี้ไม่พบว่ามีนักเรียนแต่งชุดไปรเวทมาโรงเรียนแต่อย่างใดค่ะจากการสอบถามส่วนใหญ่ให้เหตุผลนะคะว่าชุดไปรเวทสำหรับพวกเขาดูไม่เป็นระเบียบแล้วก็เป็นการสิ้นเปลืองแล้วก็เป็นแฟชั่นมากเกินไปอาจจะเป็นอันตรายโดยเฉพาะนักเรียนหญิง ส่วนที่โรงเรียนชัยนาทพิทยาคม อำเภอเมืองชัยนาท สถานศึกษาระดับมัธยมศึกษาประจำจังหวัดขนาดใหญ่ จากการไปสำรวจเนี่ยนะคะ ก็พบว่านักเรียนแต่งกายด้วยชุดนักเรียนมาโรงเรียนกันตามปกติค่ะ นายวิเชียรแก่นไร่ผู้อำนวยการโรงเรียนบอกว่าเบื้องต้นทางโรงเรียนชัยนาทพิทยาคม มีระเบียบข้อปฏิบัติในการแต่งกายชุดนักเรียนเป็นข้อตกลง ซึ่งทุกปีโรงเรียนก็มีการสร้างความเข้าใจให้กับเด็กและผู้ปกครอง แต่ในกรณีที่นักเรียนแต่งชุดไปรเวทออกมาก็ต้องสร้างความเข้าใจกับนักเรียนถึงข้อปฏิบัติของโรงเรียน ซึ่งทางโรงเรียนไม่ได้ห้าม แต่จะพยายามเปิดโอกาสให้นักเรียนได้แต่งชุดไปรเวททำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนอยู่แล้ว
มาที่ทางด้านนายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะก็ได้กล่าวถึงกรณีดังกล่าวนี้ค่ะว่าทางกระทรวงศึกษาธิการมีระเบียบเรื่องเครื่องแต่งกายแต่ละชั้นเรียนอยู่แล้วการแต่งกายด้วยชุดอื่นที่ไม่ใช่ชุดนักเรียนเป็นการทำผิดระเบียบนะคะแม้จะมีการพูดคุยของคณะทำงานในเรื่องนี้แล้วแต่ต้องรอฟังความเห็นของครูและผู้บริหารก่อนว่าสามารถดำเนินการตามที่มีการเรียกร้องได้หรือไม่ทั้งนี้โรงเรียนจะต้องพูดคุยทำความเข้าใจกับนักเรียนว่าทุกคนยังอยู่ในสังคมที่มีกฎระเบียบและวินัยเมื่อกฎระเบียบยังไม่เปลี่ยนแปลงก็ต้องปฏิบัติตามไปก่อนหากไม่ทำตามก็จะเกิดผลกระทบโดยแต่ละโรงเรียนจะมีมาตรการที่แตกต่างกันในการดำเนินการแต่ขั้นแรกก็คือต้องพูดคุยกับนักเรียนเพื่อสอบถามสาเหตุและต้องทำความเข้าใจว่าหากทำต่อไปจะเกิดผลกระทบตามมาคือการเชิญผู้ปกครองมาพบต่อไปเป็นมาตรการตัดคะแนนตามขั้นตอนแต่ไม่ถึงขั้นไล่ออกจากโรงเรียนนะคะพร้อมย้ำว่าไม่โทษนักเรียนกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่เห็นว่าแกนนำหรือว่าคนที่คิดแนวทางดังกล่าวนั้นเป็นการนำนักเรียนมาเผชิญหน้ากับสถานศึกษาซึ่งคนที่ได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือนักเรียนส่วนแกนนำไม่มีใครออกมารับผิดชอบกับผลกระทบที่เกิดขึ้นกับนักเรียนในขณะนี้นะคะ